สวัสดีค่ะ ทักทายกันอีกแล้วนะคะ ภารกิจเช่นเดิมเลยพบกันนะคะกับช่อง Channel ดีบูนดีคอนแทคคุณปุ๊กนะคะอ่าวันนี้นะคะก็สินค้าของเรานะคะ บางส่วนก็แพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้วในบางส่วนกำลังแพ็คอยู่นะคะ วันนี้นะคะออเดอร์ก็จะแน่นๆปังๆเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็ฝนตกด้วยเนาะค่ะ ก็ตัวบุ๊กนะคะขายผลิตภัณฑ์อยู่สองตัวนะคะ ก็คือจะมีตัวผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนนะคะ กล่องสีเขียวๆแบบนี้นะคะ ที่จะช่วยในเรื่องแก้ปวดข้อปวดเข่ากระดูกทับเส้น ปวดสะโพกร้าวลงขา ปวดหลังปวดไหล่นิ้วล็อกกระดูกพรุนนะคะ ตัวนี้นะคะสูตรนี้สูตรใหม่เข้มข้นนะคะ ทานน้อยเห็นผลไวเพียงชงดื่มวันละหนึ่งซองนะคะ หลังอาหารเช้าเท่านั้นนะคะ ทานต่อเนื่อง หนึ่งถึงสาม เดือนนะคะ ในบางรายนะคะ ขนาดเป็นอัมพาตยังกลับมาเดินได้เลย สุดยอดผลลัพธ์มากๆเลยนะคะ ใครมีอาการปวดเนี่ยลองเลยนะคะ ตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะหนึ่งกล่องจะมีห้าซองนะคะ เล็กแต่แจ๋วนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ แล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่มาแรงนะคะมากๆเลยเช่นกันนะคะ ของเราเนี่ยจะเป็นผลิตภัณฑ์ตัว D Contact X นะคะ เป็นอาหารเสริมนะคะ เกี่ยวกับสายตาไม่ว่าจะเป็นสายตาพร่ามัว แสบเคืองคันตา น้ำตาไหลนะคะ ต้อลมต้อหินต้อกระจกวุ้นในตาเสื่อมจอประสาทตาเสื่อมช่วยได้เป็นอย่างดีนะคะ ก็การทานได้เห็นผลเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับอาการนะคะ ถ้าเป็นแค่สายตาแบบพร่ามัวมองไม่ชัดแสบเคืองแนะนำทานวันละสองเม็ดต่อเนื่องนะคะ หนึ่งถึงสาม เดือนนะคะ อาการสายตาจะกลับมามองชัดแสบเคืองหายไป แต่ถ้าเป็นต้อเร่งฟื้นฟูนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นต้อแล้วเนี่ยคือดวงตาเสื่อมมากแล้วก็ทานวันละสี่เม็ดนะคะหนึ่งกล่องจะมีสามสิบเม็ดนะคะ ส่วนการทานได้ได้ผลยังไงนะคะ ปรึกษาบุ๊กนะคะ ตามเบอร์ด้านล่างได้เลยอ่ะนะคะให้ทุกท่านมั่นใจได้เลย สั่งซื้อสินค้ากับบุ๊กนะคะ ได้รับสินค้าของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ส่งจริงส่งไวส่งชัวร์ทั่วประเทศค่ะค่ะ เรามีบริการเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านเลยนะคะค่ะ วันนี้เดี๋ยวขอตัวนะคะ ไปแพ็คสินค้าก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่กับคลิปหน้าไปละค่ะ บ๊ายบาย